แจ็คเราก็ต้องเริ่มจากการท่า plank ก่อนนะคะ แบบนี้ ท่า plank ก่อนนะคะ หัวไหล่กับข้อศอกเป็นแนวเดียวกันหลังดันขึ้นมาอย่าแอนแบบนี้นะคะ ดันขึ้นมาเป็นแนวเดียวกัน แต่ก็ไม่ถึงขั้นโด่งแบบนี้นะคะ ก็คือให้เป็นแนวเดียวกัน แล้วก็ plank jack คืออย่างนี้ ตัวช่วงบนอยู่เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ไหวก็คือให้สลับขาทีละข้างแบบนี้ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ plank up and twist นะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ sit up and twist นะคะ เดี๋ยวโค้ชทำท่าให้ดูก่อนเนาะ ฮึบแล้วก็ twist ไปด้านข้างแบบนี้นะคะ ถือมืออย่างนี้ก็ได้ twist ไปด้านข้าง แล้วก็ลงไป ฮึบ แล้วก็ twist มาด้านข้าง แบบนี้นะคะ คือถ้าใครไม่ไหวที่ไม่สามารถยกขึ้นมาได้โดยที่ไม่มีอะไรค้ำประคองเงี้ยค่ะ ก็คือให้มีคนช่วยนั่งทับ หรือเอาขาไปเกี่ยวกับ ขอบเตียงขอบตู้ขอบโต๊ะ หรืออะไรหาอะไรมาทับขาเพื่อให้เราขึ้นได้ง่ายขึ้นก็ได้หรือดัมเบลก็ได้ค่ะ มาเกี่ยวไว้ตรงขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เนาะฮึบ ฮึบแล้วก็บิดตัวฮึบ แล้วก็บิดตัวแบบนี้นะคะ ท่านี้เนาะ โอเค วินไซวิปก็คือ ท่านี้เนาะที่โค้ชทำประจำนะคะ ก็คือให้เหยียดแขนตรงอย่างนี้นะคะแล้วก็บิดตัวไปด้านข้าง โดยที่ลำตัวช่วงบนเรายังอยู่เหมือนเดิมเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดตัวไปด้านข้าง ปึ๊บ ลำตัวช่วงบนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ปึ๊บ บิด ให้ต่ำที่สุดเท่าที่เราจะต่ำได้โดยที่ลำตัวช่วงบนเราไม่ลอย แต่ว่าไม่ต้องถึงพื้นนะคะ แล้วก็แบบนี้เนาะ โอเค อีก reverse crunch จะคือการเข้ามาหาลำตัว ก็คือเหยียดขาตรงเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ดึงฮึบ อย่างนี้ แล้วก็เหยียดขา ดึงฮึบ คือดึงจนเหมือนกับว่าช่วงก้นตรงนี้ค่ะ มันจะยกขึ้นเนาะ แล้วก็ไปดันไปตรงๆก่อนนะคะ แล้วก็ดึงฮึบ แล้วก็ดัน แล้วก็ดึงฮึบ แบบนี้นะคะ ฮึบ ดึงเข้ามาฮึบเนี่ยค่ะ มันจะยกขึ้นนิดนึงนะคะก้นฮึบ แบบนี้เนาะ โอเค